ความจริงที่ ยี่สิบเอ็ด ใช้ cleanser ของฝรั่งสะอาดกว่า cleanser ของเอเชีย นี่คือ cleanser แบรนด์ฝรั่ง cleanser ฝรั่งใช้ หก แผ่น นี่คือ cleanser เอเชีย cleanser เอเชียใช้ หก แผ่น อันไหนสะอาดกว่า สรุปกันไปก่อนนะ เก็บของแบบ นี่คือเจลหอยทากขัดผิว ยังมีสีอยู่เลย มันก็ไม่หมดทั้งคู่ หลังใช้ cleanser ตามด้วยเจลหอยทากขัดผิวสะอาดที่สุด ทดลองเองง่ายๆได้ที่บ้าน แต่เรารู้ว่าคุณขี้เกียจเลยทำให้